ไฮ สวัสดีครับทุกคน ใน EP นี้นะครับทุกคนผมก็ได้ ร่างอัปเกรด Skibidi Toilet มาแล้วนะครับทุกคน และนี่ก็คืออีกหนึ่งเวอร์ชันนะครับของร่างอัปเกรด GMAN Skibidi นั่นเองนะครับ ใช่แล้วเพื่อนฉันได้อัปเกรดแว่นตาของฉันสามารถกันแสง TV Man ได้อย่างสบาย และฉันก็ยังมีปืนเอ้ยอะไรวะเนี่ยและฉันก็ยังมีปืนทั้ง6กระบอกที่พร้อมจะยิงหน้าพวกแกโอ้โหไอตัวนี้ครับทุกคนมันลอยสูงกว่าตัวอื่นเลยนะครับทุกคนนี่จากการสังเกตนะฮะมันจะลอยสูงกว่าตัวอื่นเลยนะครับทุกคนแล้วก็ใส่หูฟังด้วยเฮ้อตกตีนะเพื่อนฉันไม่ได้ยินอะไรเลยฉันสามารถป้องกันเสียงได้ด้วยอ่ะและเรามาสร้างทีมสู้กับ G-Man Skibidi บอสใหญ่ดีกว่านะครับทุกคนมาคู่ต่อสู้ของนายนั่นเหรอ นั่นก็คือ ก็จะเป็น skibidi ไม่ใช่ดิก็จะเป็น นี่เลยครับทุกคน Cameraman นะครับร่าง Error นะทุกคนนี่คือเป็น Camera ร่าง Error ฉันได้รับคำสั่งมาจากหัวหน้าของฉันนายมาจากการพวก skibidi พวกนี้แต่รู้สึกว่าหัวของฉันโอ๊ยโอ๊ยหัวของฉันทำไมเป็นแบบนี้เนี่ยและนี่นะครับก็คือร่าง Error นะครับของ Cameraman นะทุกคนเดี๋ยวเอาลูกน้องมาด้วยนะครับอันนี้คือเป็นแก๊ง Error เลยนะทุกคนหรือว่าเป็นแก๊งที่แบบว่าไฟฟ้าช็อตนะฮะทุกคน นี่ก็คือลูกน้อง ไว้ตรงนี้ พร้อมด้วยลูกน้องจึ๊บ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  นี่เลยนะครับ แล้วก็มีนี่ด้วยนะครับแล้วก็มีชักโครกนะฮะทุกคนก็จะเป็นชักโครก Error นะทุกคนนี่ดูฮะหัวหมุนไปหมุนมาอย่ากระโดดไฟช็อตเลยแล้วก็มีแคมิล่าตัวเล็กด้วยนะฮะ แคมิล่าตัวเล็กนี่จึ๊บจึ๊บจึ๊บมาเรามาดูกันนะครับโอ้โหฝั่งของ Cameraman นะฮะโคตรเยอะเลยนะครับคุณน้องๆคิดว่าระหว่าง Skibidi Toilet G-Man นะฮะทุกคนสู้กับ Cameraman น้องๆคิดว่าใครจะชนะให้เวลาคอมเมนต์มา3วินะทุกคนคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับว่าใครจะชนะให้เวลาคอมเมนต์3วิ3 2 1มาดูกันเลยนะครับว่าใครจะชนะในสงครามครั้งนี้ Let's go โอ้โห G-Man คือยิงระยะไกลฮะทุกคนแทบจะไม่ต้องยิงเลยเฮ้ยหายไปไหนเฮ้ยเรียบร้อยนะครับทุกคนโอ้โหไททัน Cameraman ตายไปก่อนเพื่อนเลยใครทำลูกพี่ของฉันนายจะไม่ทำลูกพี่ของฉันเอ้าอยู่นี่เฮ้ยมัน warp ได้ด้วยไม่ใช่หายมัน warp ได้ด้วยโอ้ยโคตรเท่เลย เฮ้ยนายจะไม่ทำลูกน้องของฉันฉันยังไม่ตายโตตีนะเพื่อนโอ้แต่ฉันโดนยิงฉันไม่ไหวจริงๆเอ้ยแล้วก็ได้ผู้ชนะแล้วนะครับผู้ชนะนั่นก็คือ Skibidi Toilet โอ้โห นี่ขนาดเยอะกว่ายังสู้ไม่ไหวนะครับสำหรับแคมิล่านั้นมีใครทายถูกบ้างเอ่ยนายจะโหดเกินไปแล้วเพื่อนงั้นขอเพิ่มเอาเป็นแคมิล่าร่างอัปเกรดมาปิดชีพพวกแกหน่อยใครทำเพื่อนของฉันนายจะมานี่ไอ้พวก G-Man ใช่ไหมที่ทำรุ่นน้องของฉันอยู่ไหนใครทำน้องฉันวะอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเพื่อนมันอยู่ไหนมองไม่เห็นอยู่ไหนเอ่ย เอ๊ะจะเป็นกระตุกโอ้มองไม่เห็นนะโอเคน่าจะตายหมดแล้วนะฮะ และตอนนี้เราก็ได้อยู่ในป่าแล้วนะทุกคนมาเราจะมาสร้างทีม skibidi ก่อนนะฮะทุกคน skibidi หัวนะฮะนั่นก็คือนี่ก็จะเป็น G-Man ร่างอัปเกรดนะฮะทุกคน ร่างอัปเกรดคือร่างนี้เลยอยู่ไหนวะลูกน้องฉันออกมาช่วยฉันทีได้เลยนะฮะเดี๋ยวเรียกลูกน้องของ G-Man ก่อนนะครับลูกน้อง G-Man ออกมานี่คือเป็น skibidi V3 นี่ฉันมาแล้วลูกพี่ฉันมาแล้วอะจึ๊บนี่โอ้โหเยอะเลยนะฮะอะจึ๊บนี่เลยนะครับเป็นทีมของ skibidi เอ้ยงั้นฉันเรียกเพื่อนมาช่วยดีกว่าเพื่อนมาช่วยฉันหน่อยทีฉันมาแล้วเพื่อนนี่คือเพื่อนของ G-Man นี่ก็คือ skibidi พ่นพิษฮะทุกคนโอ้โหอย่างโหดเลยนะฮะ มีพ่นพิษด้วยนะครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่อยู่ด้านหลังด้วยนะครับทุกคน นี่คือแก๊งของ skibidi toilet คู่ต่อสู้ของนายนั่นเหรอนั่นก็คือ มาหน่อยอะจึ๊บก็จะเป็น Cameraman ร่างเออร์เลอร์นะครับทุกคนนี่เอ้ยหัวของช้อนอีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้ยจะปวดคอจังเลย มาฮะแล้วก็เอาเป็น Cameraman นะครับคนร่างปกติอาชีพนี่ <laughs> โอ้โหพี่กับน้องนะครับว่าไงสิพี่ช่วยฉันทีฉันน่าจะสู้มันไม่ไหวนะสิพี่ได้เลยสิน้องเดี๋ยวสิพี่ช่วยเอง มาฮะแล้วก็เอาลูกน้องมาด้วยนะครับ ลูกน้องนั่นเหรอก็จะเป็นเอาปรสิตมาด้วยนี่เป็นปรสิตแอบซ่อนอยู่ในป่านี้ปรสิตอยู่ในป่าเพื่อนอยู่ในป่าก่อนชึบนี่ปรสิตอยู่ในป่านะฮะปรสิต Cameraman แล้วก็จะเป็น Camera นะครับที่ถือกระบองนะฮะจึ๊บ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 อ่ะเอาไว้ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เอาเป็น speaker นะครับขี่รถดีกว่าขี่รถในป่าอ่ะจึ๊บจึ๊บจึ๊บมือยังไม่หมดนะฮะแล้วก็จะเป็น speaker ลำโพงครับหรือว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์ speaker นะฮะจึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่โอ้โหโคตรเท่เลย เอา spider Camera มาด้วย จึ๊บอยู่ในป่าเพื่อนอยู่ด้านหลังเหมือนกับยุงเลยครับจึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่อย่างเท่นี่คือแก๊งของ Cameraman และน้องๆคิดว่าระหว่างแก๊งของ Cameraman นะครับสู้กับแก๊งของ skibidi toilet น้องๆคิดว่าใครจะชนะคอมเมนต์เข้ามาในที่ใต้คลิปนี้เลยให้เวลาคอมเมนต์3วิ3 2 1โอเคเมื่อน้องๆคอมเมนต์แล้วนะครับเรามาดูกันเลยครับว่าใครจะชนะ Let's go โอ้ยเปิดยิงก่อนอะไรวะเนี่ยโอ้ยจะโดนลูกโอ้ยอะไรวะเนี่ยจะโดนปรสิตควบคุมโอ้ยโอ้ฆ่ากันเองนะทุกคนตอนนี้ดูเหมือนว่าไอ้ตัวนี้น่าจะคลั่งแล้วครับฉันตอนนี้ฉันคลั่งแล้วฉันอยากจะฆ่าพวกเองให้หมดเลยทั้ง skibidi ทั้งเพื่อนของฉันโอ้โห โคตรโหด skibidi แป๊บเดียวชนะแล้วทุกคนโอ้โหอะไรครับเนี่ย skibidi เป็นผู้ชนะมีใครตอบถูกไหมเฮ้ยงั้นเราจะต้องเอา ศิษย์พี่หัวหน้าแคมิล่านะครับมาช่วยเลยนี่ก็จะเป็นอัปเกรดแคมิล่านะฮะ สุดโหดเลยนี่นี่นี่ว่าไงใครเรียกฉันมาฉันว่าโอ้โหไอ้พวกนี้รอที่ฆ่าน้องฉันได้เลยมาฮะมาดูกันนะครับว่าเขาจะล้างแค้นน้องเขาได้หรือไม่3 2 1นี่กระทืบเท้าไปหนึ่งทียังไงล่ะเพื่อนนี่พ่นพลังใส่หน้าอะไรแล้วก็ปืนไฟฮะเอ้ยค้อนไฟด้วยทุบหน้าไปหนึ่งทียังไงล่ะเจอเจอนี่ฟาดฟาดฟาดไปหน้าหนึ่งทีฟาดไปหนึ่งทีเอาไปเป็นระเบิดวะเนี่ย เฮ้ยสุดท้ายโดนพิษเฮ้ยฉันทนบาดพิษไม่ไหวโอ้ สรุปนะครับทุกคนฝั่ง skibidi ก็ยังชนะอยู่นะครับโอ้โหเพราะว่าพิษมันแรงเหลือเกินโอ้โหพิษนายแรงขนาดนี้เลยเหรองั้นนายจะต้องเจอกับ Speakerman หน่อยละกันนะฮะมา Speakerman มาช่วยทีมาฮะรอบนี้เอา Speakerman มาช่วยล้างแค้นหน่อยละกันเอามา2ตัวเลยนะครับ Let's go ข้ามันไหนมาอยู่นี่ วิ่งใส่ตู้ปล่อยเปิด ulti โอ้ยเป็นนู่นแล้วทุกคนลอยไปนู่นแล้วยังไงยังไงเจอกันไหมเจอกันไหมนี่เจอแล้วเอ้ยอยู่นี่เหรอเฮ้ยอยู่นี่วิ่ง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  วิ่งจากนั้นก็เอาวิ่งเลยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งเลยเฉยเฮ้ยฉันมองไม่เห็นโอ้ตัวทีอยู่นี่เหรอเอ้ยอ๋อ ไอ้เตะต่อยนี่แรกดิเข้ามาดิโอ้โหโดนลุมนี่หว่าไอ้พวกกี้โกงเฮ้ยทุกคนยืนนิ่งเลยเฮ้ยเราจะตายแล้วไม่นะ ฉันรู้สึกว่าฉันน่าจะไม่ไหว ฉันไม่ไหวจริงๆไอ้พวกนี้มันแอบเล่นตุกติกโอ้โห G-Man ยังชนะอยู่นะครับโอ้โห G-Man โคตรโหดเลยนะครับแก๊งนี้สุดโหดเลยนะฮะทุกคนงั้นนายต้องเจอกับแก๊ง TV Man หน่อยละกันนะฮะเพื่อนเอา TV Man TV Woman มาด้วยนะครับทุกคนแล้วก็เอา TV Woman ร่างเล็กมาด้วยนะฮะ ก็จะเป็น TV Woman ร่างเล็กนะครับทุกคนโอเคนี่เลยนะครับมาน้องคิดว่าจะสามารถเอาชนะได้หรือไม่คอมเมนต์มานะครับระหว่าง TV Man สู้กับแก๊ง Skibidi Toilet G-Man นะครับใครจะชนะ 3 2 1 เริ่ม นี่แหละขอเปิดก่อนได้เปรียบฉันต้องใช้ต่อไม่ตายฉันก่อนนี่ ใส่แว่นใช่ไหมเฮ้ยทำไมฉันใส่แว่นแล้วแต่ฉันยังต้านทานพลังของนายไม่ได้โอ้ยนี่มันพลังอะไรกันวะเนี่ยพลังนี้ฉันไม่เคยเจอโอ้โหเรียบร้อยนะครับทุกคน ฝั่งของ ทีวีแมนนะฮะทุกคนเป็นผู้ชนะนะครับโอ้โหงั้น skibidi บอสใหญ่ต้องมาแล้วนี่คือหัวหน้าบอสใหญ่เลยนะฮะจึ๊บจึ๊บจึ๊บยังไงล่ะเพื่อนอยู่ไหนโอ้โหโคตรโหดนะครับเปิด ulti ทีแบบนี่มาดิฉันอยู่นี่ฉันสามารถเหาะได้ไม่จริงแกก็บินตามฉันมาดิยังไงโหตีคนเลยครับทุกคนนี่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 เหลือแต่ทีวีไม่แล้วเฮ้ยจะจัดการแทนซิปี้ฉันเองอะไรวะเนี่ยโอ้ฉันไม่ไหวจริงๆโอ้ไอพวกนี้พลังมันเยอะจริงอ้าวเรียบร้อยนะครับโอ้โห G-Man เป็นผู้ชนะนะฮะโอ้โหอะไรครับเนี่ยโคตรโหดเลย ในรอบนี้ skibidi G-Man นะครับทุกคนขอ 1-1 กับ Cameraman หน่อยละกันนะฮะทุกคนฉันขอดึงกับไอ้ Cameraman หน่อยละกันฉันว่าฉันน่าจะชนะมั่นใจ 100% โอเคถ้านายมั่นใจได้เลยฮะมา Cameraman ร่างเออร์เลอร์มาฆ่ามันหน่อยสิจึ๊บมาจัดการมันหน่อยได้เลยเพื่อนฉันก็ว่าฉันน่าจะมั่นใจเหมือนกันว่าฉันน่าจะชนะ ยังไงล่ะเพื่อนมาดูกันครับน้องๆคิดว่าถ้า1-1นะครับระหว่าง skibidi toilet สู้กับ Cameraman นะครับน้องคิดว่าใครจะชนะคอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปนี้เลย 3 2 1 เริ่มยอวิ่งมาจากนั้นก็เปิด ulti หน้าอกใส่นี่ทีเดียวคือตายไปเลยโอ้โถเอ้ยฉันนึกว่านายจะโหดที่ไหนได้เจอ ulti ฉันทีเดียวโอ้โหนึกว่าจะโหดนะทุกคนเจอทีเดียวคือตายไปเลยนะครับงั้นนายต้องเจอกับแก๊งของ skibidi หน่อยละกันฉันไม่ยอมบล็อกเพื่อนฉันจะเอา แก๊งของฉันมา ฆ่ากับแกนี่มาสู้กับแกนี่นี่ล้อมรอบตัวเลยนะครับโอ้รอบนี้คือโอ้โดนลุมเลยครับทุกคนมารอบนี้นะครับถ้า Cameraman ร่างเออร์เลอร์โดนลุมจะรอดหรือไม่3 2 1 Let's go รอดไหมเอ่ยเปิด ulti ยังไงโอ้ไม่ไหวนะครับทุกคนเอ้ย10 ปี งั้นต้องเอาลูกน้องมาช่วยแล้วในนาม10 ปีของฉันนายเหรอจึ๊บไปมาดิโอ้ย เพิ่งเกิดมาก็เรียบร้อยครับทุกคน เอ้ยแป๊บเดียวตายเลยนะครับงั้น นายต้องเจอกับอัปเกรดหน่อยแล้วกันนะครับนี่ร่างนี้คือร่างกำเนิดของแคมิล่านะครับอัปเกรดนี้วิ่งไล่เก็บทีละตัวแบบสบายๆแล้วก็พ่นพลังไฟสีฟ้าใส่หน้าพวกแกแล้วพวกแกก็จะแสบร้อนโอ้ยจะแสบร้อนเอ้ยพวกเราช่วยฉันหน่อยจะไม่ไหวจริงๆโอ้ดูว่าจะแน่เฮ้ยเพื่อนยังไม่หมดด้านหลังอีกด้านหลังยังไม่หมดจึ๊บนี่วิ่งก็ให้พวกเราช่วยมันลุมมาเลยยิงมันนี่มันมาแล้วมันมาแล้วเอ้ยนี่นี่โอ้โห1-1ไม่สู้นะครับ G-Man ถ้า1-1ไม่สู้นะฮะยังไงเอ่ยจังหวะนี้ตูมเรียบร้อยตายไปจนหมดแล้ว